ยขอเคลียร์ครบจบในที่เดียวเลยนะจ๊ะ เจนนี่ร้องไห้หมดถ้าไม่สดชื่น อุ๊ย ไม่ใช่ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจ้า หยิบจับอะไรก็ดราม่าไปซะหมดทุกเรื่องเลย แต่บอกเลยว่าจะเจอกี่ดราม่าก็ฆ่าไม่ตาย ล่าสุดก็เจอชาวเน็ตขยี้ปมเอารูปมาเปรียบเทียบกับนักร้องดังระดับโลกลิซ่าBlackPinkคอมเมนต์คือเมากันสนุกปากถึงขั้นขนาดที่ว่าเมาเจนนี่ว่าเป็นสัมภเวสีควรอยู่ในหลุม อย่าก่อนลิซ่าดัง โอ๊ยทำไมมันรุนแรงกับเจนนี่ขนาดนี้
หนูเอ๋ยอยู่นิ่งๆลูกอยู่เฉยๆนะลูกนะหนูไม่ต้องไปสาระแนกับเขานะลูกปล่อยหงส์ให้อยู่ส่วนหงส์สัมภเวอยู่ในหลุมนะจ๊ะไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องผูกมิตรไมตรีใดๆทั้งสิ้นลูกปล่อยเขาไปเขาไปกว่าหนูสูงเยอะเขาไปไกลกว่าหนูเยอะหนูยังย่ำอยู่วังวนอยู่เลยลูก
จนเจนนี่อดรนทนไม่ไหวโพสเฟซบุ๊กตอบกลับว่ากรุณาอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใครหนูรู้ดีว่าหนูควรอยู่ที่จุดไหนพร้อมโพสภาพวิดีโอคอลหาคุณแม่เกดซึ่งเจนนี่กำลังร้องห่มร้องไห้และเต็มไปด้วยคราบน้ำตาพร้อมกับข้อความที่ว่าเด็กขี้ร้องของแม่เกด
มีน้องคนหนึ่งอัดคลิปว่าเธอมันเป็นแค่สัมภเวสีนะเธอมันไส้เดือนดินเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเรา หลงไปอ่านคอมเมนต์อยู่สิบนาทีโดยไม่ได้บอกใครคือจริงๆอ่ะจะไม่ค่อยอ่านแล้วแต่วันนั้นคือมันหลงไปแล้วแล้วมันก็พาแบบขึ้นสมองทีนี้น้ำตาก็ไหลเรื่อยๆแล้วก็คิดในใจว่า
ค่ะ
คือไปทำอะไรให้เขาทำไมเขาต้องอะไรกับเราขนาดนี้จนจนยิวเห็นแล้วเขาก็เข้ามาบอกว่าให้หยุดเล่นโทรศัพท์แล้วทุกอย่างก็เลยดีขึ้นแล้วก็หายไปเลยค่ะมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบจริงๆที่เราไม่ไหวนะตอนนั้นนะคะ
คำพูดไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันแรงที่สุดเลย
ก็แบบว่า สำเนียกตัวเองหน่อยนะว่ามึงอ่ะแค่สัมภเวสีไม่มีทางไประดับเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โกรธไหมคะ
แล้วเราก็รู้สึกหนูไม่โกรธแต่หนูเสียใจว่า เราก็อยู่ในพื้นที่ของเราแล้วเราก็พยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นคือมันไม่มีหรอกใครที่กล้าเอาตัวเองไปเทียบน้องลิซ่ามันไม่มีเพราะว่าเราก็
ค่ะ
ค่ะ
รู้ตัวว่าเราอยู่ระดับไหนเราทำงานตรงไหน
ค่ะ
แค่เพลงเราเนี่ยมันก็แค่เป็นไอ้วงวงแบบเพลงใต้และของเขามันระดับโลกซึ่งมันเทียบกันไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยเขาโกรธอะไรเราเขาทำแบบนี้ทำไมหรือว่าเขารู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้เขาจะได้ชื่อเสียงแล้วทำให้คนมาด่าเราเขา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตั้งใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อุ้ยแซ่บจนร้องซีดไปเลยละจ้าดราม่าหรือจะหมดแค่นี้ยังไม่หมดนะจ๊ะมาที่เรื่องราวที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวความรักของสาวเจนนี่ที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนและมาพูดในรายการคุยแซ่บโชว์เป็นที่แรกกับประเด็นร้อนร้อนสุดๆทำไม move on ไวเลิกกันไม่กี่เดือนเปิดตัวคนใหม่แล้วเหรอจ๊ะ
หนูเป็นคนแบบชอบความชัดเจน แล้วก็ไม่อยากปิดบังอะไรแฟนคลับทั้งนั้น แล้วก็เหมือนเรื่องแบบนี้หนูคิดว่ามันเกิดขึ้นเยอะมากกับสังคมไทย แล้วการที่เราจะเปลี่ยนแฟนอ่ะก็มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย แต่มันจะน่าอายมากกว่าถ้าเราแอบคบกันไม่บอกความจริงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยตัดสินใจว่าโอเค
ค่ะ
ถ้าคบกันก็บอกทุกคน แล้วก็เรื่อง move on เร็วเรารู้สึกว่าถ้ามันใช่ถ้ามันมีความสุขอ่ะเราก็ไม่อยากปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คบไปเลย
ค่ะ แล้วคนรอบข้างเนี่ยสะท้อนอะไรกลับมาที่เราบ้าง
ครอบครัวโอเค happy ทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของแฟนคลับอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่า anti บ้างรับไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยเราก็มานั่งคุยกันว่าเราก็ต้องทำใจนะ ก็ให้เวลาเขาหน่อยยังไงเราสองคนก็ค่อยพิสูจน์ไปให้เขาดูแล้วกันว่าเราแบบทำไมเราถึงถึงต้องรักกันต้องคบกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วประเด็นที่ถูกมองว่าคบซ้อนล่ะคะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูไม่เจ้าชู้แน่นอน
ก็กระแสก็เยอะครับ คือเหมือนว่ามองว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นเหตุผลที่เขาเลิกกันหรือเปล่า มาหลอกเจนนี่หรือเปล่า มาเกาะเจนนี่หรือเปล่า คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ถ้าผมว่าเจนนี่ก็ฉลาดนะครับ คือเจนนี่ก็ฉลาด การที่ใครจะมาหลอกเขาเนี่ยยากมาก เขามองคนออกอยู่แล้วเพราะเขาผ่านอะไรมาเยอะ
อืม ค่ะ
อืม
ครับ เพราะว่าถ้าพี่เจนนี่มองเห็นเขาคนอื่นก็ต้องแบบว่ามองเห็น
เอ่อยิวคะแล้วประเด็นไหนที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกสะท้อนใจหรือทุกข์ใจมากที่สุดมีไหม
เอ่อสำหรับผมเรื่องดราม่าผมมองว่าไม่อยากไปใส่ใจมาก เพราะว่าคนที่เขาพูดอ่ะเขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆ เพราะคนที่รู้จักเราจริงๆเขาก็จะรู้ว่าเรื่องมันเป็นมายังไงครับ
ค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วแฟนหนุ่มคนใหม่ อย่างหนุ่มยิวฉัตรมงคล ที่โชว์ความหวานผ่านโซเชียลทำเอาชาวเน็ตอิจฉาตาร้อน สรุปแล้วเส้นทางความรักของพระเอก เอ็ม วี สู่หวานใจคนใหม่มาได้ยังไงกันเนี้ย
ใน เอ็ม วี คือยังไม่ได้จีบกันค่ะ
คือตอน
อืม
ตอนนั้นคือมาทำงานกันเฉยๆ
นั้นยังไม่ได้คุย ใช่
แต่ว่าพอแบบไปสักพักหนึ่งแล้วเรามีปัญหาส่วนตัว
ค่ะ
เรามีปัญหาครอบครัวตอนนั้นเราก็เลยเลือกเขาเป็นที่ปรึกษา ปรึกษาไปปรึกษามารู้สึกว่าสบายใจดีขึ้น โอเค ชอบก็เลยแบบ
ค่ะ
เป็นแฟนกัน
สรุปแล้วเคลียร์ปมท้องหรือไม่ท้องด้วยนะ
ข่าวเนี่ย บอกบอกว่าหนูท้อง
ค่ะ
ท้องไม่ท้องวันนี้
ล่าสุดเนี่ยยังไม่ท้องนะคะ แต่ว่าต่อไปก็ต้องรอดูกันอีกที <laughs> ก่อนหน้านี้ที่มีคนทักเราว่าท้องหรือเปล่าท้องหรือเปล่าอ่ะแล้วเราก็แบบบอกทุกคนตลอดว่าอ้วนอ้วนอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพอทีเนี้ยเดือนนี้ก็คือเอาตรงๆนะคือประจำเดือนอ่ะมันยังไม่มา
ค่ะ
แต่เรายังไม่ได้ตรวจอะไรนะ แล้วเราก็เลยรู้สึกเราก็ไปบอกแม่แต่ถ้าสมมติว่าแม่บอกว่างั้นก็ถ่ายรายการอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
อือฮึ
ถ้าสมมติว่าใช่ก็คือเดี๋ยวก็จัดการแต่งงานเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ทำงานกันต่อ อะไรอย่างนี้
ยังยังยังไม่หมดนะจ๊ะ น้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นโปโปโปแตกกลางรายการคุยแซ่บShow แย้มว่ามีเลิกแต่งงานมาแล้วถึงสามรอบด้วยกัน ว้ายตายแล้ว หรือว่าเร็วๆนี้จะมีข่าวดีกันแน่เนี่ย
แต่ว่ามันจะมีมุมหวานแล้วก็จะมีมุมที่พี่ยิวมันเคี้ยวแล้วจะแบบตัวเอง พี่จิวชอบทำพี่เจนแรงๆอะค่ะ มันเคี้ยวแรงๆมากแล้วแม่กับหนูชอบห่วงแบบ อย่าทำแรงตะบีอยู่เพื่อนเจ็บเม็ดแล้วจำเม็ดแล้วลูกแม่ไม่แต่งงานที่ได้แบบ
แปลสิแปลสิมันคืออะไรเจ็บแล้ว
ก็แบบอย่าทำพี่เจนแรงนะพี่เจนเจ็บช้ำไปหมดแล้วกว่าจะถึงวันแต่งงานตัวเขียวหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแต่งงาน
กว่าวันถึงวันแต่งงานเดี๋ยวหลุดอะไรมาหรือเปล่าคุณถามแม่ดีกว่าห้ามตอบแล้วนะนี่วางแผนแต่งงานแล้วเหรอแม่ นี่หลุดแล้วนะนี่หลุดแล้วนะเราได้ข่าวใหม่แล้วนะ
คิดคิดไว้แล้วค่ะ คิดไว้แล้วค่ะ
ดูฤกษ์แล้วเหรอ
ดูไว้ หลายเดือนแต่ดูก่อนว่าเดือนไหนที่จะเร็วๆนี้แล้วค่ะ
อ้าวอ้าว
เราก็เลยจัดโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ซ้อมซ้อมซ้อมขอแต่งงานกลางรายการสดๆไปเลย บอกเลยว่าฟินเขินจนจิกหมอนไปเลยละจ้า เขินมาก
ต้องบอกว่าสดๆกลางรายการซ้อมไว้ก่อน
โอ้ โอเคครับ
ภาพในหัวถ้าจะต้องขอเขาแต่งงานคิดคิดว่าอยากจะทำยังไงบ้าง ห้าสี่สามสองเชิญเลยค่ะ
ยังไงดี ตัวเอง <laughs> พี่เขาบอกให้ซ้อมก่อน <laughs> แต่งงานกันไหมคะ
เขินอะไรล่ะเขาถามแต่งงานกันไม่ตอบสิลูก
ครับ โอ้ย
โอ้โห
สรุปสรุปว่า
ทางฝั่งลิลลี่คือจิกแขนแม่แล้วเมื่อกี้
ใช่เขินมากอ่ะ
เดี๋ยว สรุปว่าเขาขอกันแล้วแม่อนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
อ่า
อุ้ยเห็นคนมีความรักแล้ว พูดเลยว่าขอยินดีด้วย บอกเลยว่าสาวแกร่งคนนี้เจอกี่ดราม่าก็ฆ่าเธอไม่ตายจริงๆ กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น